เอา
บรรยากาศยามเช้าที่บ้าน ที่โฮมสเตย์ อากาศยามเช้าที่โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะคะ มาดูกัน โอ้ยหนาว มาชมวิวกันนะคะ อากาศเย็นสบายสวยงาม มีควันขึ้นด้วยอ่ะ บรรยากาศยามเช้า เงียบสงัด อันนี้เขาเรียกอะไรหนองน้ำเหรอ เขาเรียกหนองน้ำใช่ไหม พูดได้พระค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ
เอารถมาแล้ว มาจากลพบุรี
สวยงามมากค่ะ
มากกอกหรือว่าไงครับ
ครับ มาเยี่ยม ดูยายถอยายจำลอง
อ๋อ
ยายถอน
ของยายจำลอง
อ๋อเขาเป็นที่ล้างรถเหรอ
ไม่ใช่
ว่า
<laughs>
พอดี ที่บ้านมันเช้าแล้วผมเลยไม่ได้ล้าง
อ๋อแล้วเดินตรงนู้นไปไหนคะ
ตรงนู้นก็เป็นวัดบ้านกกตูมครับ
อ๋อ
เลยจากวัดก็เป็นหมู่บ้านแล้วครับอันนี้ก็ถนนใหญ่ครับ
อืม
มันเป็นฝายนะ
ครับ
เป็นควันในน้ำเลยเนาะเป็นไอน้ำ
ไอ
น้องอยู่ที่นี่เหรอคะ
ครับ
ถ้าหน้าน้ำจริงๆน้ำไหลบอกครับเนี่ย
อืม
ก็ฝนตกก็ไหลครับ
ไหลเยอะไหม
ก็เต็มฝายครับ
อืม
เออ
ช่วงนี้ก็จะแล้งแล้วครับ
เออน่าจะเต็มฝายเพราะว่าตรงนี้มันก็จะ พอดีกับฝายอยู่แล้วน้ำ
เต็มก็จะล้นเยอะเลยครับ
แล้วรถแล้วไปไหนครับ
นกบินเยอะเลยแต่ทำไมมันถ่ายไม่ติด
ไปยัง ครับ
อันนี้จะไหลลงก็เป็นห้วยทรายเป็นห้วยครับ
เออ
ไหลลงแม่น้ำโขง
พามาชมวิวนะคะ
อืม
ไหลประจบกัน
วิวยามเช้า
แต่ถ้าไม่ใช่หน้าฝนมันก็จะแห้ง
ที่โฮมสเตย์
มันมีน้ำไหม
โฮมสเตย์กกอกค่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะมันไม่ใช่หน้าฝนก็จะแห้งไป
มันแตกก็ซึมไม่หมดแล้ว
เออแล้วก็ทั้งสายเลย
ครับ ก็เหลือแห้งขอดนิดหน่อยครับ
เออ
ข้างล่างครับ
ชมด้านขวาบ้าง อ๋อ น้ำเต็มก็เคยเหรอะฮะเหรอ
ครับ
อ๋อ ปกติน้ำมันจะเต็มเหรอฮะตรงเนี้ย
ปกติถ้าแบบฝนตกบ่อยๆก็เต็มครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
น้ำก็จะล้นฝายนะ
อันนี้เป็นฝายน้ำนะคะ มีน้องเขามาล้างรถ โอเค ก็ขอจบคลิปยามเช้าเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ติ๋วลพบุรี กดไลค์กดแชร์ให้พี่ติ๋วลพบุรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ